นีโน่กดบีทได้หน่อย
คือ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 ฮิปฮอปมันลึกมากพี่ ล็อกนี่น่ารักไปเลย กลายว่าผมใส่ปุ๊บคนเริ่มสนใจว่าเฮ้ย Prod by Nino มันคืออะไร นี่ครับครับขอโทษนะครับมา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ
นี่นีโน่ครับพี่
นีโน่ครับโอเค
มันผมจะตัวหนักไปนิดนึงนะครับ
ได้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 
เสียว เสียวเก้าอี้ไม่หักใช่ไหมครับ
ไม่หักไม่หัก ไม่หักนี่คือแบบว่า จริงๆนี่ต้องยอมรับว่านี่คือเป็นเกสพี่คนแรกที่ พี่ไม่รู้จัก อะไรในวงการที่เราทำงานเลยเป็นศูนย์มากแต่ว่า
ครับ ครับ
มันเริ่มต้นจาก พี่ฟังเพลง milli
ไปพักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหลอนมายา
แล้วพี่ก็แบบไอ้เชี่ยเพลงอะไรวะแม่งโคตรเจ๋งเลยอะไรเงี้ย แล้วพี่ก็ ก็เลยเพิ่งเห็นชื่อนีโน่แล้วพี่ก็ search แล้วก็ไอ้เชี่ยทุกเพลงแม่งแบบว่าวิวมหาศาลขนาดนี้อะไรเงี้ย พี่ก็เลยคิดว่า คือรายการพี่อ่ะมันคือรายการที่แบบพี่อยากจะให้ทุกคน มีได้ได้ passion ของการ ทำงานศิลปะ
ครับ
เหมือนพี่รู้สึกว่าทุกคนอ่ะมันทำงานศิลปะได้หมด แต่ว่าจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่า ลุกขึ้นมาทำ
อืม
ก็แค่ลุกขึ้นมาทำอ่ะ
ครับ
พี่ก็เลยมองเห็นว่า เออ นีโน่น่าจะส่งพลังนี้ได้
ใช่ใช่
พูดถึงตรงนี้ก็ก็ดีเลยเพราะว่า เวลาพี่อยากจะทำความรู้จักใครสักคนเนี่ยพี่รู้สึกว่า พี่อยากให้เขาเล่าบรรยากาศ
ครับ
ตอน ที่เขาเกิดเด็กโตมายังไงพี่ก็จะแบบนึกตามได้ว่าแบบ
อืม
มันเป็นยังไง
ได้ครับเดี๋ยวขออนุญาตครับบอกบอกฟัง
อืม
มันสั่น
ได้ครับ
เออ
เอาด้วยนะเนี่ย
เออจะเริ่มยังไงดีพี่เออผมก็ตื่นเต้นครับพี่ ปกติก็ไปสัมภาษณ์ก็
ใจเย็น
ผมไม่ค่อยแบบว่าพูดเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งแต่เด็ก
ๆอ่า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 
เป็นคนขี้เขินขี้อายเอาตั้งแต่เริ่มเลยนะพี่เนาะ
ไม่ เออเออ
ก็เกิดมา <laughs> ก็ด้วยครอบครัวเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างปานกลางมากๆครับ
ที่ไหนเนี่ยที่ไหนเกิด
ขอนแก่นครับเป็นคนอีสาน
โอ้
ครับช่วงช่วงวัยช่วงประถมปุ๊บก็ผมก็จะได้รับอิทธิพลจากคุณพ่อ พ่อเขาจะแบบว่าเขาก็จะไปซื้อดี
อ่า
วี ดี มา
อ่า
ดี วี ดี ชิ้นแรกที่ผมได้ได้ดูก็คือซันตานา
อ่า คือพ่อชอบฟังเพลงอยู่แล้ว
ใช่เขาเขาชอบมีเครื่องเสียงแล้วเขาก็จะชอบดูหนัง
อ่า
อย่างแรกหนังเลย หนังแล้วก็เนี่ยครับคอนเสิร์ตเขาจะเปิดแบบเต็มที่ซันตาน่าคือสิ่งแรกที่ผมแบบเข้ามาในชีวิตแล้วรู้สึกว่าแบบว่าโคตรเท่อะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม อื ม อืม พ่อชอบฟังอะไรอีเกิลซันตาน่า
ใช่
<laughs> แน่นอน
เป๊ะเลยพี่เป๊ะเลย
มันมันต้องมาทางนี้สกอร์เปียน
ใช่ใช่ใช่พี่ใช่ พอมาป ห้าป หกก็จะมีเริ่มฟังเอ่ ฮิปฮอปอะไรเงี้ยครับฮิปฮอป
อืม
หลังจากนั้นผมก็ไปเจออะไรนะ Linkin Park ผมยังชอบตอนนี้ชอบ metal มากกว่า
อืม ความเป็นเด็กผู้ชายนะมันก็จะชอบเพลงอะไรแรงๆในตอน
ใช่ใช่พี่แล้วระหว่างทางนั้นผมก็
มัธยมนะ เออ
อ่าเป็นด้วยความเป็นแบบเป็ด
เออ
ชอบชอบฟิล์ม
อ่าเพราะว่าได้อิทธิพลจากการดูหนังของพ่อ
ถูกต้องครับ
เออ
Star Wars อันแรกเลย
อ๋อ Star Wars อันแรกเลยก็คือภาคสี่สี่ห้าหก
ใช่ ใช่ครับกลายเป็นตั้งแต่ม
อืม
หนึ่งถึงม หกผมจะมีกล้องติดตัวเอาไปโรงเรียนทุกวัน
ถ่ายรูปตลอด
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอประกวด
อืมอืม
ฟิล์ม มีอะไรผมก็แบบสัมมนาที่ขอนแก่นผมไปหมด
ทำไมอยู่ๆ passion ของการทำหนังของเรามันก็มันแรงกว่าความชอบดนตรีเหมือนดนตรีมันเป็นแค่
hobby พี่
ambience เราเออ
ใช่ครับเป็น ambient เลยครับอยากจะแบบจบม หก คือแบบไปฮอลลีวูดให้ได้เลย
โอ้โห
คือตั้งมั่นแบบว่าเฮ้ยต้องต้องไปทำแบบ ซี จี ไอ อะไรเงี้ยให้ได้เลยพี่
อืมคือเราเราชอบไปทาง พวกเอฟเฟกต์
ใช่ครับใช่ครับด้วยด้วย
อืม
Star Wars มันแบบมันมันมัน start up kick
อืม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 
kick start ผมมากแบบเฮ้ยแบบ มันคืออะไรอะไรเงี้ยกลายว่าผมเริ่มชอบหนังที่มันดูเป็นแอคชั่นไซไฟอะไรพวกเนี้ยเออเริ่มเริ่มรู้เริ่มรู้ทาง
อ่ายกยก ยกตัวอย่างยกตัวอย่างด้วย <laughs> ยกตัวอย่างด้วย
<laughs> แล้วก็อย่างยังไงดีพี่หนังเหรอพี่
เออที่ชอบแบบอันเนี้ยใช่กูเลย
เออ ผมชอบความเท่ไม่มีเหตุผลอะไรเงี้ยครับ
เทไม่มีเหตุผล
ใช่ครับ
Transporter
อ่าอะไรประมาณนั้นครับแบบว่าแบบเอ้ยมันก็เหมือนเป็นหนังคลายเครียดที่มันดูแบบเออไม่ได้เครียดไม่เครียดดีแล้วก็สนุกดีสมมติจอห์นวิกงี้ก็ได้พี่
เออเออเออ อ่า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  อ๋อจอห์นวิทอืมอืมโอเค
อาจอห์นวิกคือแบบว่าโอเคไปฆ่าหมากูแล้วก็โอเค
<laughs> ชอบอย่างนั้น
<laughs> จบจบแค่นั้นคือเป็นคนไม่ได้แบบว่า
เออ
detail
เออ
ขนาดนั้นอะไรเงี้ยพี่
บทแม่งไม่ make sense นี่ไม่ใช่เราเออ
ใช่แต่ว่าชอบความเท่ไม่มีเหตุผล
โอเค
เดินลงมอไซค์แบบเท่ๆแค่นั้นแหละจบ
เออ <laughs> โอเคเข้าใจหลังจากนั้น
กำลังจะจบม หกปุ๊บเริ่มเริ่มเครียดละแบบหลายๆทางกดดัน
อืม
ดนตรีก็ไม่ตอบโจทย์ดนตรี
แล้ววันนั้นเราเล่นเราเล่นเป็นงานเป็นการไหมหมายถึงว่าไปเล่นตามผับเป็นอาชีพอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าก็เล่นไปเรื่อย
ไม่ครับตอนนั้นยังไม่ไม่ยังไม่กล้าทำอะไรเลยครับ
ๆอืมอืมก็เล่นกับเพื่อนแค่นั้นอืม
เพราะว่า ทั่วไปครับแค่ซ้อมแล้วก็ไปประกวดผมก็แบบเออพอมาถึงจุดหนึ่งแบบซ้อมวันละแปดชั่วโมงหลังเลิกเรียนอะไรเงี้ยผมก็แบบ
เออ เออเออ
จะเอาไงดีดนตรีหรือว่า
หนัง
หนัง
เออ
เพราะตอนนั้นก็คำว่าวิศวะคอมพิวเตอร์ผมก็แบบออกไปละคือไปเรียนที่เรียนพิเศษผมก็ไม่เอาละแบบเริ่มบอกแม่
อืม อืม
แต่ด้วยความที่พ่อแม่ผมเป็นคนที่ open มากๆเหมือนเขาแบบ
อืม
สิ่งที่เขาให้ผมอะครับเหมือนเช่นไปเรียนนู่นเรียนนี่คือเขาบอกว่า
อืม ไปเรียนเลยอย่างเงี้ย
ไปเรียนเลยเพราะเขาไม่มีโอกาสจะเรียนเพราะเขาเป็นคนแบบเด็กบ้านนอกเขาไม่อยากให้ผมมีแบบอนาคตที่แบบไม่สามารถเลือกเอง
อืม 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 อืม
ผมก็เลยเอาโอเคมีสองอย่างที่ผมทำได้ดีสุดตอนนั้นก็คือ เอ่ม เล่นดนตรีกับทำหนัง
อืมแสดงว่าสองอย่างนี้ของเรามันณวันนั้นมันแทบจะแบบเบียดกัน
ก็เลยแบบ ใช่ครับเบียดกันตลอดเลยครับ
อืม อืมอืม
ใช่ครับใช่ กลายเป็นว่าโอเคงั้นผมลองดู search เข้า Google หาโรงเรียนที่เกี่ยวกับ Visual Effects
อืม
ปรากฏว่าไปเจอโรงเรียนหนึ่งครับ เป็นโรงเรียนของแวนคูเวอร์เอ้ยแคนาดา ชื่อว่า Vancouver Film School ผมก็บอกว่าเฮ้ยผมจะไปที่นี่แหละ ผมก็เลยแบบ ให้แม่หาช่วยหาเอเจนซี่ ติดต่อไปครับ แล้วก็
อืม
ส่ง ส่งเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ เหมือนผลงาน ใช่ แล้วก็ ระหว่างนั้นก็ไปสมัครเรียนที่กรุงเทพด้วยครับ ใช่ ก็เหมือนจะติด
ที่กรุงเทพนี่คือสมัครเรียนอะไร
ก็เอ่อจุฬาอินเตอร์ครับ
อ๋อ
แล้วก็
อืมอืม
อะไรที่เกี่ยวกับพวกฟิล์มอะพี่ใช่แบบผมจะไปให้หมด
กับอ่าอืม อืม
เหมือนจะได้แล้วด้วยพี่ ก็คะแนนก็ผ่านแล้วก็พร้อมที่จะเข้าแล้ว แต่โชคดีที่อยู่ดีๆ เขาก็ตอบกลับมาที่นู่นอ่ะคือไม่มีปริญญาครับ
อืมอืม
เป็น certificate เป็น
เออ
one year certificate ก็คือ หนึ่ง ปีคุณ
ปีเดียว
ปีเดียว เรียนปฏิบัติเท่านั้น ระหว่างนั้นคือพูดตรงๆว่าไม่มีตังค์ไปจ่ายค่าเทอมอะไรขนาดนั้นนะพี่
อืม
ค่าเทอมแพงมาก ผมจำได้เลยสองล้าน
อืม โอ้โห
ทั้งหมด
นี่คือทั้งหมด
ทั้งหมดทั้งปีปีละสองล้านนิดๆยังมีใบอันนั้นอยู่พี่ใบที่แบบเออแล้วตอนนั้นก็คือพ่อแม่ก็แบบว่าจะเอาตังค์ที่ไหน
ยังไม่รวมแบบ
เพราะว่าเราตอนนั้นธุรกิจก็แย่ลงแย่ลงครับ ปรากฏว่าแม่ผมตัดสินใจขายบ้าน
อืม
ตอนนี้ผมตอนนั้นผมมีบ้านสองหลัง ขายบ้านหนึ่งอีกหลังหนึ่งเพื่อเป็นค่าเทอมให้ผมไปเรียน
อืม
ที่แวนคูเวอร์แล้วก็เลยแบบตัดสินใจบินไปเลยครับ ก็ไปคนเดียวเลยพี่ไปคนเดียวแล้วก็เหมือน
อืมอืม
ไปอยู่กับ host ฟิลิปปินส์ครับ อยู่ได้ประมาณเดือนสองเดือนก็เรียนรู้ เรียนรู้เมืองว่าแบบว่าเออมัน
การใช้ชีวิตอืม
เดินทางยังไง เราก็บ้าอีกก็เลยแบบเอ้ยผมไม่อยากมีใครดูแลแล้ว ผมอยากลองยืนอยู่คนเดียวเออไปเช่าคนเดียวก็เลยแบบเออไปเช่าคนเดียวอยู่โอ้โหก็ยิ่งลำบากกว่าเดิมอีก
อยู่คนเดียวอืม
<laughs> ไม่มีคนทำอาหารให้อะไรเงี้ยพี่เออใช่ใช่
อืมเอออืม
ระหว่างทางที่เรียนอยู่เงี้ยครับ ก็เกิดปัญหาที่บ้าน
อืม
อ่าเหมือนบ้านเขาผมจะมีรีสอร์ทครับรีสอร์ทเล็กๆนะครับไม่ได้ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก ก็จะขายกิจการ
อืม อืม
แต่ปรากฏว่าก็เกิดการโกงกัน
อืมอืม
แล้วกลายเป็นว่า ธุรกิจกับบ้านที่เขาขายทั้งหมด ทุกอย่างถูก อ่า ก็คือ
ก็เรียกว่ายึดอ่ะ
ยึดใช่ก็คือ
อืมอืม
<laughs> ระหว่างที่ผมเรียนอยู่ครึ่งปี ผมก็แบบรู้พอมารู้ข่าวเนี่ยก็แบบ
อืม
เชี่ยจะทำยังไงพ่อแม่จะไม่มีหัวนอนแล้วน้องก็กำลังจะเรียนจบ
อืม
กลายเป็นว่าทุกอย่างแบบเด็กอายุสิบแปดกำลังจะสิบเก้า แบบ เฮ้ย จะทำยังไงดีวะแบบเฮ้ยต้อง ต้องหางานให้ได้ที่นี่แล้วอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
เออแล้วแล้วมันแบบเออมันจะเป็นช่วงที่ผมกำลังจะเรียนจบ จบที่นู่นพอดีคือมันกำลังจะเป็น Final Render ครับ กลายเป็นว่าเขาไม่ให้ผมจบ เพราะผมไม่มีตังค์จ่ายค่าเทอมก้อนสุดท้าย
อืมอืมอืม
รอดมาได้ไงก็ไม่รู้อะ อยู่แคนาดาผมก็ตอนที่มันไม่มีเงินก็หนักมากพี่ผมไม่กินข้าวสามวัน
อืม
ผมกินน้ำเปล่า
อืม อืมโอ้ยแคนาดามันค่าใช้จ่ายแพงมากเลยนะ
แล้ว แล้วผมเดินออกไปเหมือนผมเป็น คนข้างถนนเลยอะพี่แบบ
อืม
เห็นข้าวก็อยากกินแล้วก็แบบหนาวยิ่งหนาวก็ยิ่งหิวอะแบบ
แต่กินไม่ได้ เออเออ
ทรมานมาก
เออ
ผมก็ไปอยู่วัด ระหว่างทางคือโชคดีมากพี่คือจริงๆบ้านผม ผมเป็นคนหนึ่งที่พาพ่อแม่เข้าวัดพี่
อืมอืม
ด้วยมันมีปฏิบัติธรรมประมาณป .หก
อืม
พ่อแม่ผมไม่เคยเข้าวัดเลยแล้วพอเข้าวัดปุ๊บื
อ มหมายถึงตั้งแต่เด็ก
ผมก็ได้ ใช่พี่
อืม
ผมรู้สึกว่าโชคดีมากที่ได้เจออะไรตรงเนี้ยมันเหมือนเป็น
ที่ยึดเหนี่ยวอืมอืม
skill บางอย่างที่แบบ ฝึกให้ผมยังมีชีวิตอยู่อ่ะ
มีสติ
ผมก็เลยจำเป็นอยู่จนวีซ่าจบอะครับพี่แล้วก็
อยู่ไปอย่างนั้นให้มันจบ
ใช่ฮะ
โดยที่ก็ไม่ได้เรียนด้วยทีนี้พอเราก็เราต้องกลับไทย
ใช่แล้ว ครับก็กลับไทยก็ ไม่รู้จะทำอะไรเลยพี่แบบแรงมาก ปรากฏว่าช่วงนั้นผมก็ดูระหว่างทางคือผมก็ดู YouTube ตลอดมียูทูบเบอร์หนึ่งชื่อว่า เวียโซ
อื
ผมก็ดูเขามาตลอดดูแบบแก้เซ็งอ่ะแบบ
ม อืม
ที่นู่นมันก็ไม่ไม่มีอะไรทำ กลายเป็นว่าในเพจเขาประกาศหาพนักงานครับ
อื
ใช่ตัดต่อหรืออะไรเงี้ย
ม อืม
ก็ส่งไปเลยแล้วเหมือนเขาอ่านปุ๊บเขาก็บอกว่าเฮ้ย มาสนใจมานี่ดิมามาสัมภาษณ์เลยผมก็เลยนั่ง
อืม
รถ รถทัวร์ขึ้นกรุงเทพ
จากของแก่นขอนแก่นมาเลย
ใช่ใช่พี่ เนี่ยครับก็
อืม
สัมภาษณ์แล้วก็แบบฮามากผมเข้าไม่เคยเป็นคนกรุงเทพเลยเขาถามว่าจะเอาเงินเดือนเท่าไหร่ผมบอกว่าโอเคพี่ผมเอาแปดพันผมก็เอาแล้วเขาก็หัวเราะเลยบ้าวะเนี่ยแปดพันจะอยู่ได้ไงกรุงเทพทำไปสักพักหนึ่งก็พิสูจน์กับเขาไปสักพักหนึ่งแล้วก็เกือบจะโดนไล่ออกแล้ว
เออ เออ เออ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 
<laughs> เกือบจะโดนไล่ออกแล้วแบบเฮ้ยมันแบบใช้เวลานานเพราะว่าหนึ่งคือ
จูนไม่ติดอย่างเงี้ยเหรอเรายังแบบ
การทำงานที่ไทยค่อนข้างจะ multitask มากครับ
อืมทำทุกอย่าง
แล้วผมก็แบบว่าเฮ้ยสรุปพี่จะให้ผมทำอะไรเนี่ยแบบเฮ้ย
เออ
ก็ทำ ซี จี แล้วก็แบบมันใช้เวลามากอ่ะเพราะผมก็บอกเขาว่ามันใช้เวลามากแล้วอีกอย่างคอมของเขาเรียกอะไรนะ
ของเขาอืม
เออมันไม่สามารถตอบโจทย์ในการทำงานที่แบบคุณ
อืม
ที่บรีฟให้ตอนนั้น ก็เลยแบบโอเคตอนนั้นก็เลยขอทำอย่างอื่นด้วยก็เลยบอกว่าเอ้ยผมถ่ายได้
อืมอืม
กลายว่าเริ่มถ่ายแล้ว
กลายเป็นถ่ายแทน
ใช่ สักพักเริ่มฝึกตัวเองไปสักพัก ทำสีแล้ว
อืม
อยากลองทำสีอ่ะตอนนี้ก็ทำสีไปด้วย
อืม
ถ่ายด้วย
อืม
สักพักเริ่มมีขับรถ เขาให้ผม
<laughs> มาจากไหนวะ
ขับกล้องหกเช้าหกเย็นผมก็
เออ
ขับรถด้วยแบกแบกกล้องด้วยถ่ายพัทยา
เออ เออ เออ
ผมเกือบทำทุกคนตายมาแล้วรอบนึง <laughs> ขับกลับมาจากพัทยาแบบโอ้โห
เออ
แบบพงกสับพงกมากพี่
เออเออ
เงินเดือนหมื่นห้าตอนนั้นคือแบบเอาวะอย่างน้อยหมื่นห้าเนี่ยโชคดีที่ วี อาร์ โซ เขามีที่อยู่ให้
อืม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 
กับที่กินข้าวผมก็แบบเงินหมื่นห้าผมทุกเดือนผมโอนกลับให้แม่หมดเลยน้องจะเข้ามหาลัยน้องถามว่าจะเข้าที่ไหนดี
อืม อืม อืม
ผมก็เลยนึกถึงพ่อแม่ผมว่าทำไมเขาให้ผมเรียน
อืม
ที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษผมก็เลยว่าไม่รู้ว่าตอนนั้นก็ตอบไปเลยว่าเอ้ย เอ แบค ไม่รู้เรื่องเลยนะแบบประมาณมหาลัยไทยรู้แค่ว่าแบบว่าเอาภาษาไว้ก่อน
อืม อืม
แล้วมันแพงมากพี่ผมก็แบบเชี่ยเงินเดือนหมื่นห้าจะทำอะไรได้ครับ เครียดแล้วเริ่มเครียดแล้วแบบเออค่าเทอมเจ็ดแปดหมื่นกับเงินเดือนหมื่นห้าแล้วก็ต้องดูแลพ่อแม่ด้วย
กลายเป็นเราเป็นเป็นหลักเสาหลักที่ต้องคิดแทนทุกคน
เนี่ยที่ที่ผมทำเยอะๆคือผมจะแบบว่าเฮ้ยผมทำอันนี้เยอะแล้วผมขอเงินเดือนเพิ่มขึ้นได้ไหม
อ่า
ผมทำทุกอย่าง
อืม
กลายเป็นว่าเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆก็ยังพอแบบเออพอได้หายใจ แต่มันก็ไม่ไหวไม่ไหวอยู่ดีครับ
อืมไม่พออยู่ดี
ใช่ทำไปสองปี เริ่มรู้ว่ามัน limit ของของสายงานเนี้ยมันมันเริ่มน่ากลัวแล้ว แล้วเงินเดือนเงินเดือนเท่านี้ ไม่พอค่าเทอมน้องกับคุณแม่แน่ๆแล้วช่วงนั้นที่ วี เอส โอ เขาเหมือนมีปัญหาแล้วเขาก็
แต่
แตก ผมก็เลยแบบคิดแล้วว่าเอ้ยเอาไงจะอยู่ต่อดีไหมหรือแบบ เท่านี้มัน ไม่ได้แล้ว ต้องทำอะไรสักอย่างพี่หลุย วี อาร์ โซ ครับ
อืมอืม
เขาเห็นผมฝึกทำ beat อะช่วงนั้นผมก็ทำเล่นๆอะไร
แสดงว่าเราก็ มีทำอะไรพวกนี้มาตลอดปะตลอดเวลา
เล่นๆพี่แบบว่าเป็น
เล่นๆ
hobby แล้วเขาเห็นว่าผมทำได้
อืม
พอทำเล่นๆพี่เขาก็ชวนไปเจอพี่กอล์ฟ Fucking Hero
อืมอืมอืม
งานแรกเขาก็บอกว่าเออมาทำงานด้วยกันดิเดี๋ยวพาไปทำงานอะไรไม่รู้
อืม
อะไรล่ะ ที วี ซี ผมบอกอะไรวะ ที วี ซี
ที วี ซี
งง งงจัดอะไรวะ
ทำทีวีซีอืมจริงจังกันไปเลย
ทีวี ซี ก็แบบไปปุ๊บแล้วก็เฮ้ยพี่ก๊อฟ
อืม
Fucking Hero ตัวจริงอะไรเงี้ยแล้วก็บอกเนี่ยจะทำโฆษณาดินสอสีไม้
อืมอืม อืมอืม
Master Art
อืมอืม
ผมบอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อืม
ผมก็ตอบรับเขาทั้งนั้นที่ผมอะเอาจริงทำ
ยังไม่เคยทำ
ไม่เคยทำเลยแบบ
เออ
อะไรวะ
เราก็ยังทำบีทเล่นๆอยู่แค่นั้นใช่ไหมยังแบบ
ใช่พี่เขาก็บอกว่าโยน
อืม
reference มาแบบว่าเขาจะเอาแบบเนี้ย ก็เลยกลับไปที่บ้านแล้วก็เปิดว่า how to make beat ปุ๊บเสร็จงานปุ๊บได้เงินมาผมช็อกมากเลยแบบเฮ้ยมันได้เงินเกินเงินเดือน
อืม เงินเยอะ
สามเอ้ยห้าหมื่นบอกว่าเออผมช็อกมากผมบอกอะไรเนี่ย
ทีวีซีมันมันเยอะ
ทีวี ซี คืออะไรเพราะตอนนั้นคือ
เออ
ที วี ซี คือพระเจ้าอะพี่
เออเออ
เออสำหรับพนักงานเงินเดือนคนหนึ่งแบบ
เออ
ก็เลยเริ่มรับฟรีแลนซ์ครับตอนนั้น
เออเออ
ก็รับ color grading
อืม
ตัดต่อ
ทำทุกอย่าง
ถ่าย ทุกอย่างนั่นแหละพี่สิ่งที่ผมเรียนรู้ใหม่หมดทุกอย่างผมเอามาเป็นฟรีแลนซ์หมดเลย
เออ เอาเวลาตรงไหนมาทำมันเนี่ย
ใช่ ผมยืมคอมผมยืมคอมสตูอะพี่ทำงานหมดเลยจนผมได้
อืม อืม
ลำโพง อันแรกคู่แรก
อืมอืมอืม
พอได้คู่แรกปุ๊บผมเริ่มเก็บอีก ตอนนั้นจะซื้อ iMac ยี่สิบเจ็ดนิ้ว
อ่าอ่า
อันนั้นคือโน้ตบุ๊กชิ้นแรกของผมพี่ผมแบบ
อ่า อ่า
ไปร้านกาแฟ ไป
ยกไปด้วย
อย่างเงี้ยพี่ ขึ้นขึ้นวินมอไซค์อ่ะ
นี่คือแม็กนี่คือโน้ตบุ๊ก
ใช่พี่นี่คือโน้ตบุ๊กชิ้นแรกของผมบอกว่าในสตาร์บัค
เออ
ไปทำสีก็แบบนั่งไปนนทบุรีกับสักพีก็เนี่ยอย่างเงี้ยพี่แบกไว้อย่างเงี้ย
เออ
ตอนนั้นคือแบบว่าสู้สู้ตายพี่แบบ
อืม
ก็เนี่ยพี่ก็จนกว่าแบบผม คิดแล้วว่าฟรีแลนซ์มันเหมือนแบบ มันยากอะแบบ
อืม
ผลผมต้องรอความตาย
อืมอืมไม่รู้ว่ามาเมื่อไหร่
แบบ ใช่ไม่รู้ว่ามาเมื่อไหร่แบบ แต่ก็เอาวะ ขอออกจากพี่จอร์จเลย
อืมอืมอืม
ตื่นมาหนึ่งปีผมนั่งดู YouTube วันละแปดชั่วโมงถึงสิบสองชั่วโมง
ทำเพื่อทำ beat อย่างเดียวเนี่ยเนาะ
ใช่พี่แล้วก็รับฟรีแลนซ์นิดๆหน่อยๆเพื่อจ่ายค่าห้อง
อืม อืม
เพราะตอนนั้นอยู่ห้องกับน้องสองคน ก็จ่ายเดือนละห้าพันตอนนั้น ก็ยังพอไหวพี่เพราะตอนนั้นขาย beat แค่พันห้าสองพัน
อืม อืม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 
ใช่ก็ ตัดสินใจย้ายเข้าเมืองเพราะรู้สึกว่าผมเริ่มอ่านหนังสือเยอะแล้ว
อืมอืม
อ่านหนังสือซื้อหนังสืออะไรไม่รู้แบบทำยังไงให้รวยไง ตลกมาก อ่านแจ็คมาแบบอ่านนู่นนี่แบบ
<laughs> ทำไงให้รวยนะ
ผมเริ่มสงสัยแล้วว่าไอ้พวกนี้มันเขียนเองเปล่าวะ ตื่นมาแล้วก็พูดตามเขาว่าพรุ่งนี้กูจะรวย พรุ่งนี้กูจะรวยพูดต่อหน้ากระจกตัวเองแบบ มันช่วยอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยหรือว่ากูหลอกตัวเองเออนั่นแหละพี่แล้วแบบ
อืม
มันมีจุดหนึ่งที่ผมทำให้รู้สึกว่า location คือสิ่งสำคัญ
อืม
คนจะมาหาผมที่เมกไอเอแบคบางนาไม่ได้เพราะแบบนั่งรถ
อืมอืมใจ
สามร้อย
อืม
เริ่มคิดแล้วว่าเออว่ะจริงว่ะใครจะมาหากูว่าตั้งตั้งไกลมาทำเพลง
อืม
ก็ตัดสินใจย้ายไปที่อ่อนอ่อนนุชพี่
อืม โอ้โห
ใช่ใกล้ๆ บี ที เอส เลยแบบอ่ะลอง
อืมเพื่อให้คนมาถึงเราได้ง่าย
ลองซิว่าแบบว่าว่าคราวนี้ย้ายมึงต้องมาแล้วล่ะ
แสดงว่าเราตั้งใจจะทำเหมือนเป็นแบบ production เลยจริงจัง
ระหว่างทางครับลืมบอกว่าผมมีเพื่อนดีๆด้วยเขาก็ช่วยโปรโมทผม
อืม อืม
ใช่ทำทำอะไรด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
จนโปรโมทไปเรื่อยๆจนไปถึงพี่โต้ง ทู พี ครับ
อื
ใช่เขาก็สนใจว่าส่ง
มอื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 ม
beat มาสิ ตอนนั้น beat ผมก็สามสองพัน
อืมอยู่
ดูแล้วก็แบบเฮ้ยเอาละไม่รอละเริ่มไม่รอละเริ่มใช้ trick เดิมก็เลยแบบอ่ะสู้ตาย
เออ เออ
บอกแกล้งบอกราคาพี่เขาว่าพี่ผมคิดหมื่นห้าอะไรเงี้ย
เออ บวกไปซะงั้น
เฮ้ยได้ปะวะเฮ้ยได้ปะวะอะไรกันลุ้นจัดแล้วแบบ
เออ
เขาบอกเฮ้ยสรุปได้
เออโอ้ยถูกจัง
ได้เฮ้ยเออเขาบอกถูกจัง เขาพี่โต้งบอกเฮ้ยถูกจังวะ สุดยอดเลยนายสุดยอดเลย beat เนี่ยสุดยอดเลยแบบโอ้เฮียอันนี้แหละสุดยอดของจริง
แล้วกูไปทำอะไรมาวะสองพันตั้งนาน
ใช่ ใช่พี่ผมแบบไปทำอะไรมาวะเนี่ยอ่ะก็เลยแบบได้พี่พอ
อย่างเงี้ยฮะ เออ
ทำไปเรื่อยๆระหว่างทางก็เหมือนเดิมพี่รับฟรีแลนซ์ถ่าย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 
อืม อืม
ก็เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นครับจนมีอ่า
อืม
Rap is Now เขาจัด award
อืม
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Rap is now the war is on เตะปากหมาข้างถามว่าคุณจะไม่สนและมองข้ามมันหรือว่าคำดูถูกที่มันขว้าง
เป็น award ให้กับพวกนี้แหละครับวงการคือ
อืมอืม
producer of the year
อืมอืมอืม
ผมก็เริ่มทำ produce ละก็คือ
ก็คือคุมทุกอย่างจน
ใช่ครับตั้งแต่ต้นจนจบ
final อืมอืม
ใช่ครับ พอหลังๆมาปุ๊บอพอได้รางวัล ชิ้นแรกครับ นอมินีโอ้โหนอมินีก็แบบน่ากลัวมากเพราะมีพี่ขัน
อืมอืม อืม
แบบมีรุ่นใหญ่หมดเลยแล้วผมงงว่าผมได้ได้ไงคือแบบ
อืมอืม อืมอืม
มันก็แบบเอองงงงตัวเองครับหลังจากนั้นงานเข้ามาเพียบ
อืม
แล้วผมก็เริ่มหาวิธีสร้าง branding ครับ โดยที่แบบว่าผมคิดว่าเอ้ยทำไม คนที่เป็นเบื้องหลังมันไม่ถูก push
อืมให้ออกมาอืม
มาสักทีผมก็เลยแบบ ยืม culture เขาเข้าเข้ามาครับคือเวลาพวกดีเจหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะ shout out เขาจะแบบว่าเหมือนฟาเรลวิลเลียมก็จะมีแบบเหมือน
อ่า อืม
tag ของตัวเองผมก็เลยเอาชื่อเนี่ยไปไว้ที่
ใช่ อืม
title เพลงเลยคิดว่าตรงนี้แหละจะเป็น
อืมอืม
market
อืมอืม
ที่ผมแบบ สแตมป์อะไรสักอย่างไอ
อืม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 
เอสโอตอนนั้นนะพี่ กลายว่าผมใส่ปุ๊บคนเริ่มสนใจว่าเฮ้ย Prod by Nino มันคืออะไรไอ้ชื่อนี้มันคืออะไรมันอยู่
อืม อืม
หลังเพลงทุกอันผมทำ
นี่แหละได้ผลเพราะว่าจากกูไม่รู้จักอะไรเลยเนี่ย <laughs> เออใช่ใช่ใช่อืมอืมได้ผลได้ผล
<laughs> จากจากคนที่ไม่รู้จริงๆพี่แล้วก็ ทำแบบว่า ทำแบบบ้าคลั่งพี่แบบ
อืมอืม
ประมาณปีที่สามอ่ะผมเริ่มผมซื้อบ้านให้ได้ละผมกลับมาซื้อบ้านให้ครอบครัวได้ละเป็นไปได้
เออ หูนี่ถือว่ามันถือว่าเร็วมากเลยนะจากที่แบบแค่เราทำ
ครับ
beat เนี่ยนะสิ่งเนี้ยคือพี่รู้สึกว่าสำหรับบางคนมันอาจจะรู้สึกว่า ถ้าเราแย่เนี่ย
อืม
มันยากที่มันบางคนก็อาจจะแบบ นะแต่เราณวันนั้นเราไม่ได้รู้สึกเฮ้อหรือว่าเรารู้สึกเฮ้อแต่ว่าเราแบบ
มันเหมือนหนังเรื่องฟรีแลนซ์นะพี่
อ่า
แบบนั้นเลยอะ
กัดฟัน
แบบนั้นจริงๆที่ตอนนั้นคือแบบ
อืมอืม
ตื่นมันไม่ได้นอนสองสามวันแบบว่ามัน
อืม
อย่างนั้นเลยอะพี่อีกนิดคือเข้าโรงพยาบาล
อืมอืม มันเหมือนแบบ automate
แต่ก็ไม่ดีนะ
automate เลยว่าเออคือเราต้องทำให้มันเหมือนเราเราทำเป็น
ใช่
routine เป็นเครื่องจักรเลย
ใช่ครับตอนนั้นเหมือนภาพที่ผมเห็นเขาแบบภาพลำบากมันเยอะมาก
อืม อืมอืมอืม
flashback มันมันเยอะมากจนผม
กูจะไม่เป็นอย่างนั้น
ใช่กูจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วแบบไม่เอาอีก
อืม
ก็ต้องทำให้ได้ต้องซื้อบ้านให้ได้อะไรเงี้ยพี่
อืม อืมอืม
จนทำสำเร็จก็แบบว่าเออแบบ
อืม
ดีแล้วพี่แบบเออ
พี่พี่อาจจะเกิดในยุคที่แตกต่างกัน พี่เกิดในยุคที่ วงการเพลงมันต้องเป็นค่ายใหญ่ๆ อาร์ เอส Grammy ซึ่งสำหรับพี่นะวันนี้มันล่มสลายหมดหมดแล้ว
ครับ
แล้วพี่ก็อาจจะไม่เข้าใจว่าวงการเพลงในวันนี้
อืม
มันมีหน้าตายังไง ทำงานยังไงหรือว่า
อืม
มีหน้าที่อะไร
ครับ
สามารถอธิบายให้พี่ฟังได้ไหมวงวงการเพลงตอนนี้มันคืออะไร
แน่นอนครับว่าเรามาถึงยุคที่ โซเชียลมีเดียมากขึ้นหมายความว่าเราจะเราจะมี
อืม
independent มากขึ้น
อืม
ทุกวันนี้คืออยู่บ้านก็เป็นศิลปินได้แล้ว
อืมอืมอืม
เนี่ยครับผมมันเหมือนแยกชัดเจนแต่ว่า มันก็แลกกับ behavior มันก็อะไร
อืม
ของคนอะที่เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะมาก
อืม อืมอืมหมายถึงคนฟัง
ๆใช่
อืม
แต่ก่อนเรากำตังร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือว่าหกสิบหกสิบเก้าบาทไปซื้อสิ่งเนี้ยที่ห้างแบบเทปนี้ออกวันนี้เราจะต้องมาเอาให้ทัน
อยากไปซื้ออืม อืม อืม
Body Slam ออกนี้แต่ทุกวันเนี้ยมันอยู่บนอินเทอร์เน็ตแพลตฟอร์ม
อืม
มันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ
อืม
ใช่
ข้อดีคือ
ข้อดีคือเราก็จะเจอ เขาเราจะ discover อะไรใหม่ได้ได้ไวแล้วก็ดีมากๆคือแบบสำหรับดนตรีนะ
อืม อืมอืมอืม
แต่ข้อเสียคือ การสนับสนุนก็จะน้อยลง
อืมอืมอืม
อ่าแบบว่า มันไม่มีการที่จะแบบ อย่างน้อยอ่ะไอ้ร้อย ร้อยเก้าเก้าบาทอย่างน้อยอ่ะศิลปินได้ตังค์
แล้วเรามองไหมว่า แล้วมันจะไปทางไหนได้วะที่แบบ เขาจะเติบโตได้หมายถึงว่าศิลปินเองอ่ะ
ผมมองว่าตอนนี้ผมไม่สนใจ system แล้ว
อืมอืม
ผมจะสร้าง system ด้วยตัวเอง
system ที่เราคิดคืออะไร
ก็ การที่จะผมเห็นปัญหาเยอะมากแล้วกัน เพราะว่าผมอยู่ในวงการนี้มาค่อนข้างประมาณหนึ่งก็เลย
อืมอืม
ไม่ว่าจะอะไรก็ตามครับ YouTube เช่นแบบเฮ้ยเราทำกันเล่นๆทำกันห้าคน
อืมอืม
ทำไปได้ปีเดียวแตก
อืม
เพราะว่าแค่เรื่องเงิน
อืมอืม
เรื่องอะไรแบบ
อืม
ที่มันไม่ควรเป็นอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ก็เลยรู้สึกว่า independent business มันเยอะมาก
อืมอืม
แล้วทำไมคุณไม่ทำให้มันถูกต้องอะไรเงี้ยครับ
อื มอืม
อย่างน้อยมีแพลตฟอร์มในการเซ็นสัญญา
อืม
ทุกคนจะเริ่มหาทนายมากขึ้น ทุกคนจะเริ่มรู้มากขึ้น พอรู้ก็ระวังมากขึ้น
อืม
เอาจริงๆมันก็เหมือนการขายแอมเวย์
อืม
แต่ว่าแต่ว่าผมผมอาจจะทำ
เหมือนการขายตรง
เป็นสัมมนาครับ
อ่า
ผมไม่ได้จะเป็น
เอาละชิบหายละ
ผมผมไม่ได้จะเป็น
พี่มีเวลาสองสาม
ไม่ไม่ไม่ใช่
เลิกเข้าแล้ว
ผมผมจะทำเป็นฟรีครับไม่มีการอะไรแบบทั้งนั้นที่จะเกิดการแบบดราม่าหรือว่าแบบว่าเก็บตังค์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่าอ่า
ชื่อตอนว่า How to Survive as an Artist
อืม
Independent Edition
อืม
สองพันยี่สิบ ตอนนั้นครับ
อืม
ที่คิดไว้ครับ แล้วก็จะชวนแพลตฟอร์มที่ดูแลศิลปิน
อืม
เช่น Universal
อ่า
อ่า Joox อะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า
แล้วก็กรมลิขสิทธิ์ต่างๆนานาเพื่อว่าให้เขาแบบเรียนรู้อะไรเงี้ย
อ่า อืมอืม
ใช่ใช่
อ๋อให้คนเห็นคุณค่า ซึ่งเรื่องพวกเนี้ยในยุคถ้าเทียบกับยุคก่อนก็คือแกรมมี่สำหรับพี่
ใช่ครับ
ที่คุณทำงานไปนานเท่าไหร่ก็ยังจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้คุณอยู่ เพียงแต่ว่า
ถูกต้องครับ
วันหนึ่งมันล่มสลายด้วย
ครับ
ด้วยหลาย ๆ อย่าง
ใช่ครับ
แต่เราอ่ะกำลังจะ ปั้นให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นในยุคนี้
ใช่ครับ
อืมดัดแปลงให้มันเป็นให้มันเหมาะสมกับยุคนี้
ผมกำลังจะสร้างวงกลมเล็ก ๆ แล้วก็จะสร้าง wave เล็ก ๆ จนให้มันแบบอยากให้มัน wave มันใหญ่มากขึ้น
อืมอืม
มากขึ้นจนที่แบบว่า เอ้ยมันต่อไปนี้โรงเรียนอาจจะต้องมีวิชา
มีวิชา
ทำดนตรีแล้วล่ะ
อืม
มีวิชาทำที่มันแบบถ่ายภาพ
อืม
มีวิชาที่มันแบบว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากขึ้นกับ educate เด็กอะไรเงี้ย
พี่เชื่อในการศึกษาอะไรพวกนี้อยู่แล้วสำหรับพี่นะ
ครับ
เพราะพี่รู้สึกว่าการศึกษาในประเทศนี้มันโดยแก่นของมันอ่ะมันมันกลับหัวกลับหางหมดเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่รู้สึกว่าใครทำอะไรได้อย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าเราผ่านประสบการณ์การทำงานจริง ๆ มาแล้วอ่ะเราสามารถให้ได้ถูกต้องกว่าพูดง่ายๆแล้วเราคิดว่าหลังจากนี้คือมันเหมือนแบบเราประสบความสำเร็จเร็วใช่ไหม
ครับ
อะไรคือเป้าที่แบบถ้าไม่นับเรื่องนี้นะ ไม่นับเรื่องที่เราจะทำอันเนี้ยโปรเจกต์เนี้ยอะไรคือ เป้าหมายของเรา
อย่างที่ผมบอกครับ การที่ผมไปเจอธรรมะเนี่ย
อืมอืม
ดีมากๆ
อืม
เพราะผมจะเป็นต่อให้ผมพุ่งสุด ผมก็จะรู้ว่าจุดตรงกลางผมอยู่ที่ไหน วันหนึ่งผมวันนี้วันนี้ผมอาจจะมีเงินเยอะมาก ถ้าผมร่วงไปอีกผมก็ไม่กลัวแล้ว
เราเคยมาแล้ว
ใช่เพราะเราเคยมาแล้ว
อืม
กลายเป็นว่าผมรู้สึก เข้าใจของจุดนั้นพี่แล้วก็
อืม
วันนี้ผมได้ทำกับทุกคนที่เป็นแรปเปอร์ที่ผมเรียกได้ว่าผมแบบวิ่งไปเก็บหมดนะพี่แบบกากบาทว่าแบบคนเนี้ยเราทำด้วยแล้ว
อืม อืมอืม
เป้าหมายก็คือจริงๆผมแค่อยากใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวแล้วแบบมีความสุข มากกว่าพี่แต่ถ้าเป้าหมายในการทำงานจริงอ่ะอยากให้ ผมอยากไปทำให้คนรู้จัก ที่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยพี่อยากให้คนรู้จักแบบ
อืม อืม เราอยากไปไกลกว่านั้น
แวดวงมากขึ้น ใช่ครับ
อืมก็เป็นวัยเรานะที่แบบว่ามันทะเยอทะยานกับจุดนี้อยู่แต่สุดท้ายแล้วว่าสิ่งที่มันเติมเต็มเราก็คือครอบครัวถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ ถูกครับ
อืม
ถูกครับผมคิดว่า
คือไม่ว่าคุณไปไกลแค่ไหนยังไงมันก็
ใช่ครับมันเหมือน เดินออกไปไกลแค่ไหนสุดท้ายแล้วสิ่งที่ใกล้ที่สุดคนอยู่ข้างๆเนี่ยครับ
อืมอืมทำค่ายใหม่
ใช่ครับ
อืม เพราะอะไรและเป็นยังไง
อืมก็จริงๆผมเป็นหุ้นส่วนกับพี่ๆ
อืม
และวิสนาวครับทำ yupp ขึ้นมา
อืม ครับ
แล้วก็คิดอะไรไม่รู้ของผมผมก็ <laughs> ด้วยความที่เป็นแบบ ผมมีชอบคิดอะไรแบบหนึ่งปีผมชอบมีการเปลี่ยนแปลง
อืมอืมอืม
รู้สึกว่า
อยากเปลี่ยนไม่อยากอยู่เฉยๆอืม
ใช่ ก็เลยบอกพี่ว่าพี่ผมขอลาออก
อืม
ขอถอนหุ้น
อืม
ผมคิดว่าการสร้างหนึ่งปี ล้านสองล้าน subscribe แล้วก็สามร้อยล้านวิวผมแบบว่าผมให้พี่ไปเลย
อืม อืม
เอาไปเลยพี่ ผมแบบผมอยากออกไปยืนด้วยตัวเองดูอะ
เริ่มใหม่ อืม
อยากลองดูว่าแบบว่ามันจะเป็นยังไงแบบไม่มีใครมาช่วย
อืมอืม อืมอืม
มันก็น่าสนุกสนุกดี
อืม
แล้วอีกอย่างมันเป็นยุคที่ช่วงช่วงที่แบบว่าถ้าจะเข้าเข้าเขาเรียกพี่ third เขาเลยยังไม่ถึง quarter อะพี่
อืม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 
มันกำลังจะสามสิบผมก็เลยแบบเฮ้ยลองตั้งเป้าดู
อืม อืม
ว่าแบบ ทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก่อนสามสิบงี้
ใช่พี่สนุกสนุกดูครับ
อืมอืม
challenge ตัวเอง
พี่ก็นึกถึงตัวเอง <laughs> เออเข้าใจมันเป็นยุคที่แบบมันเป็นช่วงเวลาที่เรา
ใช่ครับ
มีพลังที่แบบ
ใช่ครับ
แล้วยิ่งแบบพอเราทำได้มันก็จะยิ่งมีพลังที่แบบอยากทำต่อไปอีก
ใช่ครับผมคิดว่าถ้าผม ไม่ไม่เสียเวลาแบบลองลองดูสักครั้งหนึ่งครับก่อนที่ผมจะแผ่วผมรู้ว่าอนาคตอ่ะ
อืม อืม เด็กรุ่นใหม่มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆอืม
ใช่ครับแผ่วนั้นมันมีสิทธิ์ที่เราจะแผ่วลงแล้วเราก็จะอาจจะ settle down
อืมช่วงที่พี่ จะสามสิบก็มีคนบอกพี่อย่างนี้แหละวันหนึ่งแล้วอาจอาจจะกลับไปทำหนังก็ได้ใครจะไปรู้วะ
ใช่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 
อืมเรายังรักหนังอยู่ไหมจริงๆแล้วอ่ะ
หลักครับ
อืม
ประกอบด้วยที่ผ่านมาจริงๆอ่ะมี เอ็ม วี ของ yupp
อ๋อทำเองด้วยเลย
ใช่พี่ก็ทำเองด้วยเลย
<laughs> ทำทุกอย่างเลยนะ
ใช่พี่ Executive ก็แบบเฮ้ยคิดไอเดียอะไรแบบออก
โอ้ ย
คือมันพอได้เติมไฟเล็กๆอะไรเงี้ยพี่หนึ่งปี
เออ เออได้ทำซะหน่อย
หนึ่งปีทำสองสาม เอ็ม วี อะไรเงี้ยพี่
โหเอาเวลาที่ไหนนอนเนี่ย
บ้าเลยพี่บ้า บ้ามาก
เออ
อืม
ทีนี้ ปกติอะ ทุกเกสทุกคนที่มาพี่ก็จะถามคำถามเบสิกมากๆที่แบบแต่ละคนก็จะตอบไม่เหมือนกัน
ครับ
ในมุมมองของเราอะศิลปะของเราคืออะไร
ศิลปะของผมเหรอครับ ผมว่าน่าจะเป็นทำความธรรมชาติแล้วกันครับ
ธรรมชาติของตัวเราเอง
ใช่ครับใช่ครับ
เราเป็นยังไงแสดงออกมายังไงอืม
ใช่ครับ เหมือนทุกเพลงที่ผมทำออกมาผมพูดตรงๆว่าผมออกมาจาก ใจจริงต่อให้ลูกค้า
อืม
ลูกค้าบีบมาร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็ยังสามารถ
เป็นตัวเอง
เต็มตัวเองได้แบบ
อืม
เอาโอเคคุณบังคับมาแต่ผมก็บังคับตัวเองให้เป็นธรรมชาติได้เหมือนกัน
อืม อืม อืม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 
อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
พี่รู้สึกว่าการที่พี่ได้คุยกับ คนอายุประมาณนี้แล้วทำงาน แล้วประสบความสำเร็จหรืออะไรก็ตามมันทำให้ คนรุ่นอย่างพี่เนี่ยซึ่งแบบกูเริ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> ได้รู้สึกว่าเออ เราได้แบบยังยังอยากทำอะไรขึ้นมาต่อ
ครับ
ต่อไปก็ขอบคุณมากครับที่วันนี้มาคุยกัน
ครับ
นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ผมครับ
สวัสดีครับ
ครับอันนี้กินได้เลยครับพี่
เอาโอ้โหทำไมไม่กินตั้งแต่แรกล่ะ
ผมไม่กล้ากินเลยพี่